นี้นะคะ สูตรนี้ นี่ค่ะ แป้งข้าวเจ้า1 กิโลนะคะ อันนี้แป้ง
ทอดกรอบ
ทอดกรอบ UFM อันนี้ส่วนผสมของอะไรแล้วแต่แป้งกรอบแป้งอะไรที่คนที่จะไม่เป็นนะคะว่าอันนู้นใส่เท่านี้เท่านี้มันก็จะไม่ได้ผลนะคืออันนี้ถุงเดียวจบ
แจกสูตรกล้วยทอด
ง่ายมาก
พี่ตุ๊กเชื่อไหมเมื่อก่อนพี่ยาเคยคิดสูตรกล้วยทอด แล้วรู้ไหมว่าพี่ยาเคยคิดอยู่ว่าแป้งอันเนี้ยกับแป้งอันเนี้ยมันต้องทอดกล้วยได้ สรุปวันนี้มันจริงอ่ะ
จริงค่ะ
พี่ยาคิดค้นอยู่นะว่าแป้งอันเนี้ยกับแป้งอันเนี้ยมันต้องดีมันต้อง work แต่สุดท้ายแล้วพี่ยาไม่ต้องคิดแล้วเขามาบอก
ป้ากล้าท้าเลยนะ
อ้าวนี่
คนเราจะไม่รู้
1 กิโล
ทุกคนบางคนไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้
เป็นไปได้สิ
จ้ะนี่ตอนนี้เป็นไปได้เลยนะคะ
แป้งทอดกรอบ1 กิโล
1 กิโล
แป้งข้าวเจ้า 1 กิโลนั่น
แป้งข้าวเจ้า1 กิโล จ้ะ1 ต่อ 1เลยลูก
1 ต่อ 1น้ำตาลทราย
น้ำตาล1 กิโล
แป้ง ตราช้างสามเสียน แป้งทอดกรอบ UFM นี่นะ น้ำตาลทรายขาว
น้ำตาลทราย1 กิโล
บอกเขาด้วยว่าขาว1 กิโล
น้ำตาลทรายขาว1กิโล
แล้วก็
แล้วก็ใส่น้ำก่อน
น้ำเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่
น้ำประมาณ1 ลิตร
ประมาณ1 ลิตรเทไป
อันนี้ป้าลืมเตรียมลิตรมา
ไม่เป็นไรเราก็คิดเอาว่าลิตรนึง
ป้า จ้ะ
นะ
ไปเลย
เลย
ใส่ไปเลย
อันนี้เป็นสูตรที่ดูเหมือนง่ายนะ
ช่วย จ้าง่ายมาก กล้วยทอดอร่อยค่ะ
อร่อยจริงแป้งเขาอร่อยจริง
จ้า
คนค่ะ ผสมกันแล้วคน
ลองทำดูนะคะ ท่านผู้ชมลองทำดูนะคะ
มันดีแล้วมันรวย <laughs> ทำไปเถอะ
ถ้ามันไม่มีที่ดีๆก็มันก็ไม่รวย
เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ที่โรงงานพี่ยาคนลุมเนี่ยเขาก็ไม่แจกนะ
ที่โรงงานยามันก็ไม่รวยนะไม่แจก
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขามาขายที่นี่แล้วเขาขายดีไงถึงจะแจกสูตรยังไงฉันก็ยังดีอ่ะ
ใช่ ฉันก็ยังดีอ่ะ
ใครก็มาแย่งฉันขายไม่ได้หรอก
แล้วก็เราก็ได้เผื่อแผ่เข้าไป่
ใช
เผื่อขายหน้าบองหน้าบ้านหากินไป
เขามั่นใจ 120 ปีสูตรเนี้ยสูตร 120 ปีนะมาเปิดเผยช่องแรกเลยช่อง
120 ปี
YouTube คนชากลางลาวเนี่ยใครไม่ดูก็คือพลาดทั้งชีวิตอ่ะ
<laughs> ผู้ที่ไหนเขาอยากได้มากค่ะ
ใครๆก็อยากรู้ใครๆก็อยากรู้
มาติดต่อนะอยากรู้ เราก็จะตีให้มันเนียนเลยนะคะ
คนก่อน
ตีให้เนียนตีให้เนียน
ตีให้เนียนเลย จ้า เนี่ย
เนียนเนียน
เดี๋ยวเราใส่เกลือก่อนดีกว่า
เกลือเท่าไหร่เกลือเท่าไหร่
เกลือถุงครึ่งยาถุงครึ่ง
เกลือประมาณ75 กรัม
อ่า
เกลือ75 กรัมนะพี่ยาว่านะคิดว่านะ
ใส่ไปเรื่อยๆใส่ถุงครึ่งถุง
ใส่ไปครึ่งถุง
จ้า จ้า
ไป
พอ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 
พอเลยเดี๋ยวมันเค็ม
เดี๋ยวไม่เค็ม
ใส่ไปสัก
แต่เราก็ชิมได้นะคะแต่ชิมนิดนึง
แต่พี่ยาว่าให้ใส่ไปแค่ 60 กรัมก็พอตุ๊ก60 กรัมก่อนอย่าเพิ่งใส่75 กรัมให้ใส่60 กรัมไป
แป้งข้าวเจ้าเลย
เกลือ60 กรัมจดเลย
จ้ะ
แป้งทอดกรอบซีเอฟ
เราปั่นให้เนียนเลยลูก
1 โล น้ำตาลทราย 1โล
ปั่นให้เนียนปั่นให้เนียน
ปั่นให้เนียนเลย
เราไม่ต้องใส่กะทิเหรอ
เกลือ 75 กรัม
ไม่ต้องเนี่ยแล้วก็ต่อไปมะพร้าวนะคะ
น้ำ 1ลิตร
มะพร้าวขูด
มะพร้าวอะไร
ประมาณเนี่ย2 หยิบมือแล้วกันนะ2 หยิบมือ
มะพร้าวขูด
มะพร้าวสองถ้วยสองถ้วยข้าวอ่ะ
เออ ใช่
ครึ่งโล
สองถ้วยข้าว
มะพร้าวขาวนะคะลืมบอกอ่ะ ขูดขาวนะคะ
มะพร้าวไม่เอาดำๆไม่เอานะ
ดำๆมันไม่น่ากิน
มันไม่สวย
ไม่น่าทานนะ
แก่ใช่ไหมครับมะพร้าวแก่ใช่ไหม
ค่ะ
แค่นี้เองอะเหรอ
มะพร้าวแก่
มะพร้าวแก่
แค่นี้เองอะเหรอ
แค่นี้ค่ะ
นี่ทำไมมันอร่อยซะขนาดนั้นน่ะ
อ่า
คนให้เข้ากัน
ไปชิมดูได้เลย
ทำไมมันอร่อยขนาดนั้นน่ะ
อุ้ย
คน
งาเราอร่อย
เอางาเท่าไหร่งาเท่าไหร่
งาเอาพอสมควรพี่ยา
พอสมควรพอ
พอ
ใส่
สมควร
สมควร
มะพร้าวขูด
พอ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 
พอแล้ว
อืม
ประมาณ
พอสมควร
ประมาณขีดครึ่ง
ประมาณขีดนึงอ่ะ
ครับ
ขีดกว่าๆนิดๆ
ไอ้อย่างถุงเล็กๆ15 บาทนะถุงนึง
เติม
ใช่ถุงเล็กๆ15 บาทถุงหนึ่ง ยี่ห้ออะไรล่ะงา
ได้อะไรคิดไล่คิดอะไรได้หมด
ตาไล่ทิพย์ตาไล่ทิพย์ โฆษณาต้องเข้าไหม
<laughs>
เราก็พูดกันทุกคลิปแต่ก็ไม่มาเข้าสักที
ครับไม่มา เข้าเลย
เขารู้ไงเดี๋ยวเราต้องพูดอีก
ได้ทิป
<laughs> ครับ
เนี่ยแหละค่ะโอเคเลยได้แล้ว
เอาได้แล้วแค่นี้
ได้แล้วค่ะ
แค่นี้
ไปทอดเลย
จ้ะ
วันนี้พร้อมทอด
จ้ะชิมได้เดี๋ยวไปทอด
ชิมดูชิมดู ชิมอย่างนี้เลยเหรอ
เยี่ยมอร่อยค่ะ
<laughs> ชิมแบบบ้านๆเลยนะ
เนี่ย
นำ
อย่าไป
กินแบบ
ไปทอด
คิดเยอะ
บ้านๆเลยครับ
ได้
อย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะปวดหัว
อย่าลงเลยทอดเลย
ไป เอามันไป
อ่ะ
นี่เห็นไหมคนรอคิวซื้อแล้วน่ะคนรอคิวซื้อแล้วน่ะ
หม้อนั่นเทใส่นี่เลย
ทอดเลยทอดเลย ทอดเลยพี่ยาก็อยากรู้ว่ามันอร่อยจริงไหม
ใครทอดก็ได้วิธีทอดก็คือเราตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อน
ไข่ทอดก็ได้ ไฟกลาง
น้ำมันค่ะน้ำมัน
ไฟกลาง
ไฟกลาง
น้ำมันนี้ใช้เป็นน้ำมันอะไรครับ
น้ำมันเป็นเกสรนะ
น้ำมันเกสร
น้ำมันพืช
พืชปาล์มเกสร
น้ำมันปาล์ม
อย่าไปใช้น้ำมันดอกบัวนะมันเป็นฟอง
ไม่ดี มันเป็นฟองทอดยาก
ใช่ทอดยากแล้วมันก็
น้ำมันบัวทอดไม่ได้นะจ๊ะ
เออ
น้ำมันบัวทอดไม่ได้
น้ำมันบัวทอดแล้ว
ถ้าสูตรนี้นะถ้าสูตรนี้อย่าใช้
มันจะล้น
สมัยก่อนก็จะใช้น้ำมันบัว
มันจะล้นออกมาจากกระทะและมันจะยาก
มันเป็นฟองค่ะ
มันเป็นฟองแล้วมันจะไม่กรอบ
แล้วมันจะไม่ค่อยกรอบ
เอาทอดเลย ไฟกลางไฟกลางลงเลยนี่ไง
เราดีดไปนิดก็ได้จานมียัง
เรา ลองน้ำมันก่อนไหม
มีแก๊ส
นี่เอานี่เหยาะเอานี่เหยาะ
มีแก๊ส
อ๋อยังไม่ติดแก๊สเหรอ ยิงแก๊สเลยยิงแก๊สเลย
ลองชิมดูนะคะอร่อยค่ะสูตรนี้
ติดไฟติดไฟ น้ำเราชุดหนึ่ง
ทั้งสองเลย
อร่อยเห็นไหมขายดี
คือน้ำมันเกสรเนี่ยมันจะทอดของกรอบ
จ้ะอันนี้ยังไม่ได้นะคะน้ำมัน
ใช่ คือสำหรับสูตรนี้
กล้วยทอด100 ปี
พี่ยาอธิบายฟังนะสำหรับสูตรนี้ใช้แต่น้ำมันพืช ห้ามใช้น้ำมันบัว
เกสรใช่ปาล์ม
ห้ามใช้น้ำมันบัวเมล็ดในปาล์มใช้ไม่ได้
เดี๋ยวครับพี่ อ่าครับ
ใช้น้ำมัน
สำหรับสูตรนี้
พืชปาล์ม
ห้ามใช้น้ำมันเมล็ดในปาล์มเด็ดขาด
เดี๋ยวครับ
อ้าว น้ำมันปาล์มทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันตัดเพราะอะไรแปลกมาก บ่อยมากเลย
กล้วย
ขายดีจ้ะ
เนี่ยทอดแป๊บเดียวเหลือง
บอกสูตรเพราะว่า
นี่มันง่ายนะ
ชอบพี่ญานะคะ ร้านค้า
ง่ายมากอ่ะ
เลยบอกสูตรคน
ใส่กล้วยลงไป
ใส่กล้วยลงไป
ซื้อ คนมาขอซื้อสูตรไม่ขาย
กล้วยลูกหนึ่งหั่นกี่ชิ้น
สามชิ้น
3 ชิ้น
แล้วกล้วยลงคลุก
กล้วยหนึ่งลูกหั่นสามชิ้น
หั่น3ชิ้นเอามาหั่นให้ดูหน่อยได้ไหมสักเม็ดไหม
กล้วยหนึ่งลูกหั่นสามชิ้น
ได้
เขาจะได้หั่นถูกไงกุ๊ก
ครับ
หั่น3ชิ้นนี่ไปดูวิธีหั่นกล้วย บางทีวิธีหั่นกล้วยมันก็มีส่วนไหมป้า
มีค่ะมีมากมีทุกอย่างเลยแม้แต่การทอด
มีส่วนนะ นี่นะกล้วย โอ้ชิ้นประมาณนี้นี่นะ นี่ชิ้นประมาณนี้เลยไปทอดเลย
อืม
กล้วยนี่ใช้เป็นกล้วยแบบว่ายังไงฮะ
กล้วยหามอะค่ะ
กล้วยห่าม
กล้วยหาม
กล้วยหาม
อ๋อใช้เป็นกล้วยหาม
กล้วยห่ามกล้วย
กล้วยสุก
กำลังจะ
กระดังงา
ไปมันจะงอม
คือสุกไปมันจะเละ
โอ้สุกไปจะเละ
นี่ถ้าอย่างนี้ยิ่งดีเลยนี่สีนี้เลยสีนี้เลย
กล้วยหาม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เอาสีนี้เลยมีความเขียวหน่อยๆมีความเขียวหน่อยๆนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาเหลืองเลยนะไม่เอาเหลืองเลยไม่เอามันจะเละทอดไม่อร่อยไป
ครับ
ใช่ค่ะเละ
ป้าทอดเละป้าไม่รอ
เอา
ป้าไม่รอเลย
ใส่ก่อนใส่ก่อน
เอาใส่เลย
นี่นะคะใส่อุ้ยคุ้ณพระ
โอ
ใส่ลงไป
ร้อนไหม
ใส่ลงไป
ถ้าน้ำมันมันถ้ารอน้ำมัน
คลุกแล้วก็วาง
ร้อนป่ะ
เดือดพอเราโยนแป้งไปปุ๊บมันเด้งขึ้นอ่ะใช้ได้เลย
ไม่ร้อนครับ
เอาทอดเลย นี่นะ ง่ายอ่ะไม่มีเคล็ดลับอะไรยากเลยนะ
ไม่มีค่ะไม่มีเคล็ดลับคนยังคิดไม่ถึงหรอกค่ะ
เออไปคิด คนก็ไปพี่ยาบอกแล้วสูตรอะไรที่มันง่ายๆมันกลับอร่อยอ่ะตุ๊ก
อาจจะไม่น่าเชื่อก็ได้
ครับ
โอ้
มันง่ายมากเลยนะ
มันง่ายมากเลยเนี่ยอาชีพนี้ใครที่ไม่มีอาชีพนะไปทำได้เลยนะพรุ่งนี้
ไปทำได้เลยค่ะขายหน้าบ้านได้เลย
อย่ามาขายโรงงานพี่ยานะไม่ให้ขายนะ
ไม่ได้
ให้ป้าขายนะป้าก็จองแล้วนะ
จองแล้วให้ป้าขาย
แต่ถ้าตลาดใหญ่ขึ้นกว่านี้ทอดไม่ทันให้คนอื่นมาทอดได้ไหมสูตรอื่นได้ไหม
ตามใจ
สูตรอื่นนะไม่สูตรไม่เอาสูตรนี้อ่ะ
ไม่สุดเอานี่ดีนะ
สูตรอื่นน่ะสูตรอื่นน่ะ
ได้เลย
เหมือนกล้วยตากทอดอย่างเงี้ยได้ไหม เออเราต้องเผื่อแผ่คนอื่นบ้าง
เราใจกว้างอยู่แล้ว
เออเราใจถึงเราใจกว้างรู้เปล่า
คือกล้วยทอดมันง่ายเลยคือแบบว่า
อยาก
มันไม่ต้องไปแช่นาน
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแช่น้ำปงน้ำปูนไม่ต้องแช่
ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องเลย
พรุ่งนี้พี่ยาทอดขายมั่ง
เอาเลยพี่ยา
ง่ายอ่ะ มันง่ายอ่ะ
ง่ายมาก
ว่าแล้วทำไมป้าถึงขายถูก
ขายถูก
ว่าแล้วทำไมป้าถึงขาย8 อัน 20
ใช่
เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่ให้
มันเป็นง่ายมาก
แล้ววัตถุดิบมันหาได้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
กล้วยทอด 100 ปีค่ะ
เออว่ะ
วัตถุดิบหาง่าย
หาง่ายแล้วทอดง่ายขายง่ายรวยง่ายเออ
บอกสูตร <chuckles>
นี่ขาย
ไม่ไปผ่านหลังคน
ได้ ขายดีอย่าง
บ้างก็ได้นะ
ที่บ้านพี่ยานี่นะ
คนดูคน บ้านชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เอาเถอะ ไม่รวยเก็บมา
เขาบอกมาขายบ้านพี่ยานะ ถ้าไม่รวยให้ไปเตะหมาทำไมต้องไปเตะหมาด้วยอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อพอรวยแล้วเครียดไง เครียดป่ะ
ใช่เครียดไม่รู้จะทำอะไร เนี่ย แต่เทคนิคการทอดก็มีนะ
สุกแล้วสุกแล้ว ทอดยังไง
ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะทอดได้
เทคนิคคืออะไรการทอดคืออะไร
การตบน้ำมันไม่ให้มันอมน้ำมันพี่ยาสังเกตดูกล้วยทอดที่เขาทอดไม่เป็นนะถ้าจับมานี่น้ำมันใช่ที่พี่ยาว่าอร่อยมันดูแห้งใช่ไหมื
อ๋อ น้ำมันเยิ้มเลย อ่า อ ม
ก็วิธีการทอดเนี่ยแหละ
อื
เนี่ยพอมันเหลืองลอยขึ้นมาใช่ไหม
ม ทำไงทำไง
สักพักหนึ่งเราก็ตีเงี้ย
ตีมัน
ตีน้ำมัน เขาเรียกตีน้ำมัน
ตีน้ำมันเพื่อ
น้ำมันมันจะไม่อมเพื่อไม่ให้อมน้ำมัน
พอละ เฮ้ยไม่รู้เลยทอดไก่มาทั้งชีวิตก็เพิ่งรู้อีกแหละ
<laughs> เนี่ยแหละค่ะ
เราอย่าคิดว่าเราเก่งใช่ไหมพี่ตุ๊ก
เนี่ย
เราบางทีอ่ะเขาเก่งอันเนี้ยพี่ยาเก่งไก่ทอด
กลับไปกลับมาแล้วก็ตีเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
เขาเก่งกล้วยแขก
ตบเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ ตบเบาๆอย่างเงี้ย แล้วขึ้นมานี่แห้งอย่าเห็นไหมแห้ง
ตบเบาๆ
แห้ง
ไม่อมน้ำมัน
ค่ะไม่อมน้ำมันเทคนิค
อัน นี้ไฟแรงไหม
ไปกลางค่ะ
ไฟกลาง
ใช้ไฟกลาง
จ้ะ
อ๋อไม่ใช่ใช้ไฟแรง
จ้ะไม่ใช่
ไฟกลางๆทุก
ถ้าใช้ไฟแรงมัน
กลางตลอด มันจะไม่กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ใช่ค่ะมันจะไหม้เลยไม่เหลือเพราะน้ำมันมันร้อนแป๊บเดียวมันมีมะพร้าวอะไรมันทำให้เราไหม้ง่าย
ใช่จะได้กรอบจะได้กรอบ คือแม่พี่ยารู้แล้วเขาทำไมถึงทอดไฟกลางไปเรื่อยๆ มันจะมีความสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
ทำให้กล้วยเนี้ยกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ หักหักมาเงี้ย
แล้วไม่อมน้ำมัน
เนี่ย
เออแล้วเหมือนกับว่าถ้าเราทอดไฟแรงกล้วยมันจะไม่สุก
เนี่ย ใช่ ถ้า
มะพร้าวมันจะไม่สุก
ใช่มันจะไหม้ก่อน มันจะไม่กรอบ
สีสวยนะสีสวยนะ
กล้วยทอดมันทอดนี่ลงทุนเยอะไหม
น้อยเดียว
ไม่เยอะ
กล้วยบางทีถูกๆก็ไปเหมามาถูกมากเลยนะที่ตลาดไทยนี่ไง
ใช่ใช่ อ่า
บางทีกองนึงเนี่ย 100 เดียวเออ
กองหนึ่ง 100 เดียว
จริง
อ๋อก็100
แต่นี้เรา
กองนึงเนี่ยขายได้เป็นวันเลยนะ
แต่นี้เรา
กล้วย100อ่ะแป้งเดี๋ยวพี่ยาคิดให้นะแป้งเนี่ยนะอ่ะแป้งอันนี้พี่ยาคิดให้เลยนะ
อย่ารู้นี่
พี่ยารู้อ่ะแป้งตีไป65แพงๆแล้ว 65แป้ง65กล้วย100
อ่า อืม
165มะพร้าวเอาไปสัก10 บาทคิดแพงๆเอาไป20ไป
อืม
เกลือไม่ต้องไปคิดน้ำตาลทรายโลนึง
อ่า
เฮ้ยถูกอ่ะ
20 บาท
เฮ้ยกำไรเยอะอ่ะ
คุณคือร้อยบาทต่อโลขายได้ประมาณ
ลงทุนน้อยกำไรเยอะ
ลงทุนน้อยอ่ะเอาแก๊สกี่บาทแก๊สกี่บาท
200-300อะโลนึงอะ แก๊สจะไปคิดนี่
อย่าไปคิดมันเพราะมันเราได้กำไรเยอะแล้ว
อ่า ใช่
น้ำมันคิดเถอะน้ำมันคิดเถอะ
ใช่น้ำมัน
น้ำมัน200 ไป
ถัง อ่ะ
200 200
อ่ะ
เฮ้ยวันหนึ่งลงทุนยังไม่ถึงพันเลยจ้า
ถังหนึ่ง 200 กว่าบาท 200ก็ใช้ไปเถอะ
ลงทุน
สองเที่ยวสาม
ลงทุนไม่ถึงพัน
วันหนึ่ง
เที่ยว
600
ใช่
กล้วยกองหนึ่ง100ลงทุน600อ่ะคิดแบบแพงๆแล้วนะ
อ่า ใช่
คิดแบบเสียค่าที่นะคิดแบบโหดๆ600ขายได้อะไร
ได้กี่พันอ่ะ
นะพันกว่า
วันกว่า
1,000 กว่า พี่ยารู้ขายได้1,000 กว่าใช่ไหม แล้ว มาอยู่โรงงานพี่ยาเนี่ยพีคสุดขายได้วันละเท่าไหร่
6,000 อาทิตย์เนี้ยแหละ
พีคสุดขายได้ 6,000กำไร
6,000 กำไรเท่าไหร่วันนั้นพูดเลยพูดเลยไหนๆเราก็จะเป็นคนจริงใจแล้วเราพูดเลย
ครึ่งกว่าแล้วกันครึ่งกว่าเลย
4,000
กำไร4,000มีหน้าบอกสูตร
ตบมือให้เขาหน่อยดิยืนดูอยู่นะ ตบมือดังๆโอ้คนทำความดีต้องตบมือนะ
ชัยโยกำไรเยอะค่ะ <laughs>
เพราะอะไรเราถึงต้องตบมือรู้ไหม เขาจะได้มีกำลังใจที่จะทำความดีต่อไปไง นะ
ถ้าใครข้องใจก็โทรถามได้เลยค่ะ
นึกว่าใครข้องใจก็มาตี
ไม่ใครข้องใจแบบไม่รู้ไม่อะไรเงี้ยสงสัย
ใคร ป้าก็พูดไม่ถูกถ้าใครไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
มาหาป้าที่ร้านได้เลย
ได้เลย
ฉันพร้อมจะสอน
สอน
นะ
จ้ะ
ป้าที่สุดยอดลูกศิษย์พี่ยาแต่ละคนนี่ใจสูงทั้งนั้นเลยอ่ะ สุดจริงเลยป้านี่สุดยอดป้า
เนี่ย พวกเราปรบมือ
ตบมือ
ผู้ชมตบมือ
เขาจะได้อยากทำความดีต่อไง
บอกสูตรนะคะ
แล้วการทำความดีแบบนี้เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีและแม่ค้าข้างๆต่อไป
ผู้ชม
เขาก็จะทำแบบนี้อีกแหละ ต่อไปโรงงานพี่ยาก็จะมีแต่คนยังไงรู้ไหม
แ
คนดี ตรงนี้มันต่อไปมันเป็นที่ของอะไรรู้ไหม
ที่ของคนดี
พูดสิ
ที่ของคนดี
ต่อไปเนี้ยมันก็จะ
ก็หัวหน้ายังดีเลยอ่ะ
เนี่ยพี่ยาพูดพร้อมกันนะต่อไปเนี้ยตรงนี้มันจะเป็นที่ของอะไร
คนดี
สุดยอดไปคนดีและจริงใจ
คนดีและจริงใจ
มาแจกยาดมไปแจกยาดม
ยาขอบคุณมากเลยขอขอบพระคุณ
หนึ่งแถมหนึ่ง
เดี๋ยวรบกวน
ขายต่อให้เสร็จเลยไหม
ที่ป้าไม่ได้มายืนตรงนี้
จ้ะ ดูหน้าป้าก็รู้เลยว่าป้ามีความสุขขนาดไหนกำไรวันละ 4,000 น่ะ ดูเด็ดแต่ละคนเนี่ยหน้ายิ้มอ่ะ เหงื่อไหลใครย้อยแต่ก็ยิ้มอ่ะฉันได้กำไรวันละ 4,000 มันจะไม่สุขได้ไงล่ะ มาชิมไหม พอขึ้นเดี๋ยวเราไปชิมกัน
ทานไหมคะ ต้องชิมไหม ชิมได้นะลูก
นี่เหลืองแล้วเหลืองแล้วมันขึ้นเลยนะ ได้ไว
กำไรวันละ4,000รวยรวยรวยเฮงเฮงค่ะ
นี่เนี่ยเหลืองแล้วเหลืองแล้วเห็นไหมเหลืองแล้ว เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
เก็บตรงนู้นก่อนนะ
อุ้ยเหลืองแล้วอุ้ยสวยมากเลย เหลืองประมาณนี้แล้วมันก็จะไปกรอบข้างบน
ได้ค่ะ
อ่ะเห็นไหม คนถ้าเคยทอดของนี่เขาจะรู้ทักษะใน